ลี่ลูกตาลนะคะ มีทำสองอย่างเลยนะคะเนี่ย มีลูกแตงโม กับ ที่มีไส้ด้วยนะคะเนี่ย
เหรอคะน้ำ
เนี่ยค่ะ
โอ้โห
แล้วก็มีมีด้วยค่ะ
เหรอ
มีด้วย
โอ้ มีไส้ไหมคะ
มีค่ะ
น่าอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอ้น้ำใสรีวิวอะไรนะ
รีวิวลิงลี่ลูกตา
โอ้ น้ำใส ไปซื้อมาที่ไหนคะ
ที่ซื้อมาจากร้านอะไรนะ
ถนนเลาะอะไร
ละอะไรนะคะ
เลาะเลยค่ะ
ละเลยค่ะ
อยู่จังหวัด
เลยค่ะ
เลยค่ะ
นี่ค่ะเป็นของแท้ด้วยนะคะเนี่ย
ไหนคะ
นี่ค่ะ
ว้าหญิงลี่ลูกตา
นี่ค่ะ อยากกินไหมคะ
อยากกินไหมคะโอ้ถ้าอยากกิน ไปซื้อได้ที่ถนนเลาะ
เลย
โอ้ ฝากบอกผู้ชมหน่อย
ฝากกดผู้ชมหน่อย
อย่าลืมนะ
อย่าลืมนะ
กดอะไร
กดไลค์
กดติดตาม
กดติดตามให้น้องใสนี่นะคะ บ๊ายบาย